สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับผม หากถูกใจคลิปและ Channel ช่องนี้นะครับ ก็สามารถช่วยเหลือและให้กำลังใจด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ อย่างการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับ Channel เล็กๆช่องนี้ได้อยู่รอดต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปนี้กันเลยนะครับ เมื่อคืนนะครับ ทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ก็พลาดท่านะครับ บุกไปแพ้ทีมตูลูสไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สาม นะครับ ในรายการยูโรปาลีกนัดที่ สี่ นะครับ ภาพรวมการแข่งขันนะครับ ก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มต้นนะครับ ลิเวอร์พูลก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนผู้เล่น หก คนจากนัดแรกนะครับ ที่ลิเวอร์พูลชนะทีมตูลูสที่แอนฟิลด์ ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งอีกหนึ่งความน่าสนใจในช่วงครึ่งแรกนะครับ ก็คือการได้ดูฟอร์มอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ในตำแหน่งกองกลางหมายเลขแปดนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร แต่กลับกลายเป็นว่าครึ่งแรกนะครับ แม็กอลิสเตอร์เล่นได้ไม่ดีเลยจริงๆนะครับ ออกบอลขาดขาดกันเกินหลายครั้งเลยทีเดียวนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับครองเกมบอลนะครับ และมีโอกาสผ่านบอลนะครับ มากกว่าทีมตูลูสอย่างเห็นได้ชัดในช่วงครึ่งแรกนะครับ ส่วนทีมตูลูสนะครับ ก็เลือกที่จะคุมโซนแพ็คเกมแน่นนะครับ ไม่ให้ทีมลิเวอร์พูลได้ทำเกมเจาะพวกเขาได้นะครับ และคอยใช้เกมสวนกลับเล่นงานทีมลิเวอร์พูลนะครับ การโจมตีพื้นที่ทางริมเส้นของทีมตูลูสนะครับ จึงเป็นการสร้างโอกาสให้ทีมลิเวอร์พูลได้ดีที่สุดในช่วงครึ่งแรกนะครับ ลิเวอร์พูลมีโอกาสทำประตูช่วงครึ่งแรกหลายครั้งเหมือนกันนะครับ ทั้งจากโกเมส ดีอาร์ต และแม็กอลิสเตอร์ รวมถึงเบนโดนะครับ ที่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้ ช่วงครึ่งแรกก็มีโอกาสยิงประตูเช่นกันนะครับ แต่แล้วนะครับในนาทีที่ สามสิบห้า ซีมิกัสนะครับ ก็ทำพลาดนะครับ ออกบอลช้านะครับ เจอดอนดุมนะครับ ฉกไปยิงเป็นประตู ตูลูสก็ขึ้นนำไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ซีมิกัสก็พลาดอีกแล้วนะครับ อุตส่าห์ได้รับโอกาสลงมาเล่นแทนล็อบโบที่บาดเจ็บนะครับ แต่ก็ไม่ได้โชว์ ผลงานนะครับที่ดีที่เด่นอะไรเลยนะครับ นัดนี้นะครับก็เฉื่อยชานะครับ จนทำทีมลิเวอร์พูลเสียประตูอีกครั้งนะครับ แถมนะครับมีโอกาสเปิดบอลนะครับ ก็เปิดบอลแย่อีกนะครับ ก็เรียกได้ว่าซิมิการ์ดนัดนี้เล่นได้แย่มากๆนะครับ ซึ่งก่อนหน้าที่ซิมิการ์ดจะพลาดนะครับ ก็มีเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลสังเกตนะครับ และจำได้ว่านะครับซิมิการ์ดก็จ่ายบอลนะครับ ไม่ดีนะครับ ไปให้เอนโดนะครับ จนเอนโดต้องยอมเสียใบเหลืองมาแล้วนะครับ ก่อนที่จะทำผิดพลาดนะครับ ทำแฟนบอลลิเวอร์พูลต่างประเทศนะครับ พากันรู้สึกกังวลเลยทีเดียวนะครับ เมื่อต้องจินตนาการถึงตอนที่ซิมิการ์ดเจอกับดูกูนะครับ นักเตะทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ลิเวอร์พูลต้องเจอในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ หมดครึ่งแรกนะครับ ทีมลิเวอร์พูลก็ถูกทีมตูลูสนำไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนเกมในครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลก็แก้เกมด้วยการส่งเทนต์ซาร่าและโซโบลงมาแทนเบนโดก เอนโด และซิมิการ์ดที่เล่นได้ไม่ดีนะครับ แล้วจับโกเมสนะครับไปเล่นแบ็กซ้าย ซาร่านะครับไปเล่นแทนเบนโดก แม็กก้านะครับกลับไปเล่นเบอร์หกนะครับโดยโซโบนะครับเล่นเบอร์แปดส่วนเทนไปเล่นแบ็คขวานะครับ เกมตั้งรับและรอสวนกลับของตูลูสก็ยังคงสร้างความนะครับอันตรายได้เหมือนเดิมนะครับ นักเตะลิเวอร์พูลนะครับไม่สามารถหยุดเกมสวนกลับของทีมตูลูสได้เลยนะครับ ทีมตูลูสได้จังหวะสวนกลับทีไรนะครับ ได้ยิงแทบจะตลอดนะครับ พอถึงนาทีที่แปด ห้าสิบแปดนะครับ ตูลูสก็ขึ้นนำไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์นะครับ มาติบยืนห่างเกินไปนะครับ ปล่อยดาลินกานะครับนักเตะทีมตูลูสจับบอลและยิงง่ายแบบสบายๆเข้าไปนะครับ นาทีที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับลิเวอร์พูลก็ได้ประตูตีตื้นนะครับ เมื่อนิโคไลเซนทำเข้าประตูตัวเองไปนะครับ แต่ดีใจได้ไม่นานนะครับ นาทีที่ เจ็ดสิบหก นะครับ มากิตนะครับ ก็ยิงประตูให้ตูลูสนะครับหนีห่างไปเป็น สามหนึ่ง นะครับ ทั้งที่ลิเวอร์พูลได้ประตูตีตื้นได้ไม่นานนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ นาทีที่ แปดสิบเก้า โชต้าที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาเล่นแทนดีอาร์ตก็ลงมานะครับ จุดประกายความหวังให้กับทีมอีกครั้งนะครับ เมื่อเขาทำประตูนะครับ ด้วยความสามารถเฉพาะตัวอันเป็นจุดเด่นของเขาอีกครั้งนะครับลิเวอร์พูลก็ได้ประตูไล่มาเป็น สามสอง นะครับ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับลิเวอร์พูลก็เกือบได้ประตูตีเสมอเป็น สามสาม แล้วนะครับ จากจาเรลคอนสตาแต่สุดท้าย วี เอ อาร์ ก็ไม่ให้ประตูเนื่องจากมองว่าแม็กลิสเตอร์ทำแฮนด์บอลก่อนคอนซาได้ยิงประตูตีเสมอนะครับหมดเวลาการแข่งขันลิเวอร์พูลก็ไล่ไม่ทันนะครับ บุกไปแพ้ทีมตูลูสไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สาม นะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่าเกมเมื่อคืนนะครับสะท้อนให้เห็นชัดเจนนะครับว่าทีมลิเวอร์พูลตอนนี้มีอยู่ สาม ปัญหาที่ต้องแก้ไขนะครับ ปัญหาที่หนึ่งก็คือผู้เล่นสำรองบางคนในทีมลิเวอร์พูลยังดีไม่พอนะครับ และไม่สามารถทดแทนตัวหลักของทีมได้เลยนะครับ เช่นซิมิการ์ดนะครับที่ได้รับโอกาสลงสนามแทนล็อบโบที่บาดเจ็บไปในช่วงนี้ แต่ซิมิการ์ดก็ไม่มีผลงานดีเด่นอะไรเลยนะครับซ้ำร้ายเมื่อคืนยังมีส่วนทำให้ลิเวอร์พูลเสียประตูนะครับจากความผิดพลาดแบบเดิมๆของเขาอีกด้วย ปัญหาที่สองนะครับก็คือการหยุดเกมสวนกลับของทีมคู่แข่งนะครับ นักเตะลิเวอร์พูลนะครับไม่สามารถทำลายเกมสวนกลับ ของคู่แข่งได้เลยนะครับ สอง นัดติดต่อกันแล้วนะครับ และปัญหาที่สามนะครับก็คือวิธีการเล่นเกมรุกของทีมลิเวอร์พูลนะครับ เวลาเจอทีมคู่แข่งแพ็กเกมรับแล้วรอสวนกลับนะครับลิเวอร์พูลต้องหาวิธีเจาะทีมที่เล่นแบบนี้ให้ได้นะครับ จะใช้การเปิดบอลโด่งจากริมเส้นตลอดนะครับ เพื่อเจาะคู่แข่งที่เล่นแผนนี้ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแนวทางการเล่นที่ดูเสี่ยงเกินไปนะครับทำให้ตารางคะแนนตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลนะครับยังอยู่ในอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนยูโรปาลีกเหมือนเดิมนะครับ ลงเล่นไปแล้ว สี่ เกมนะครับ ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มีอยู่ เก้า คะแนนนะครับ ถ้าลิเวอร์พูลนะครับอยากผ่านเข้ารอบต่อไปแบบสบายๆนะครับลิเวอร์พูลจำเป็นที่จะต้องจบในอันดับที่หนึ่งให้ได้นะครับ หากจบในอันดับที่สองนะครับก็ต้องไปแข่งกับทีมอันดับที่สามในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบเย่าเยือนเพื่อเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสองเกมที่เหลือลิเวอร์พูลนะครับจำเป็นต้องชนะหรือไม่ก็ชนะให้ได้สองนัดรวดนะครับ หรือไม่ก็ชนะหนึ่งนัดและเสมอหนึ่งนัดเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ส่วนเกมต่อไปของทีมลิเวอร์พูลนะครับก็จะเป็นเกมวันอาทิตย์นี้นะครับวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนเวลา สามทุ่มนะครับลิเวอร์พูลก็จะเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของทีมเบรนท์ฟอร์ด ส่วนในรายการยูโรปาลีกนะครับนัดหน้านะครับก็จะเกิดขึ้นในช่วง หนึ่ง ธันวาคมเดือนหน้านะครับลิเวอร์พูลนะครับก็จะเปิดที่บ้านนะครับรับการมาเยือนของทีม แอล เอ เอส เค Linz นะครับก็เรียกได้ว่าได้ลุ้นกันถึงนัดสุดท้ายเลยทีเดียวนะครับในรายการยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ของทีมลิเวอร์พูลนะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาดูบทสัมภาษณ์นะครับของเจอร์เก้นคล็อปหลังจบเกมเมื่อคืนนะครับเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องที่น่าสนใจไว้ดังต่อไปนี้นะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับคล็อปเปิดเผยว่าเกมเมื่อคืนทีมลิเวอร์พูลเล่นเกมรับได้แย่จริงๆนะครับมีหลายเหตุการณ์ในสนามเหลือเกินนะครับที่นักเตะลิเวอร์พูลควรแย่งบอลจากคู่แข่งมาครองได้นะครับแต่เวลาเล่นเกมรับนะครับแต่ก็ทำไม่ได้นอกจากนั้นแล้วนะครับยังจ่ายบอลกันผิดพลาดอีกด้วยเขาจึงคิดว่านะครับเกมเมื่อคืนทีมลิเวอร์พูลเล่นกันได้ไม่ดีพอที่จะชนะทีมตูลูสจริงๆนะครับเรื่องที่สองนะครับเขาเปิดเผยว่าเขานะครับไม่รู้สึกกังวลกับปัญหาการทำประตูของลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่นะครับหลังเสมอมาสองเกมติดต่อกันแล้วนะครับทั้งในเกมกับลูตันทาวน์และในเกมล่าสุดเกมเมื่อคืนกับตูลูสนะครับ ไม่ใช่ครับเมื่อคืนเมื่อคืนก็แพ้นะครับแพ้ตูลูสไปนะครับแต่ก็ไม่ได้กังวลเรื่องปัญหาการทำประตูนะครับเพราะโดยส่วนตัวแล้วนะครับเขาคิดว่าการตัดสินใจในจังหวะต่างๆให้ถูกต้องนั้นนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญกว่านะครับหากนักเตะตัดสินใจไม่ถูกต้องนะครับทีมก็จะเสียประตูให้กับทีมคู่แข่งนะครับ เรื่องที่สามนะครับคล็อปเปิดเผยว่าเขามองว่าแม็กอลิสเตอร์ไม่ได้ทำแฮนด์บอลนะครับและจังหวะดังกล่าวนั้นนะครับก็ผ่านมานานแล้วด้วยก่อนคอนซ่าจะยิงประตูเข้าไปนะครับคล็อปมามองว่านะครับถ้าจังหวะดังกล่าวเป็นแฮนด์บอลผู้ตัดสินก็ควรเป่าหยุดเกมทันทีตั้งแต่นะครับตั้งแต่นั้นแล้วนะครับก่อนที่คอนซ่าจะยิงประตูนะครับแต่ผู้ตัดสินก็ไม่ยอมเป่าแฮนด์บอลนะครับและปล่อยให้เล่นต่อไปจนลิเวอร์พูลได้ยิงประตูตีเสมอนะครับคล็อปนะครับจึงมองว่าแอคแม็กอลิสเตอร์ไม่ได้ทำแฮนด์บอลนะครับการตัดสินของผู้ตัดสินจังหวะนี้นะครับจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับว่าทำไมผู้ตัดสินและ วี เอ อาร์ ถึงตัดสินเช่นนั้นนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับที่เจนคล็อปได้ให้สัมภาษณ์ไว้หลังจบเกมเมื่อคืนนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับก็ถือเป็นข่าวดีกันบ้างนะครับเมื่อคืนนะครับพ่อดิอาซนะครับก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับจากทางโคลัมเบียเจ้าหน้าที่ของโคลัมเบียแล้วเรียบร้อยนะครับ อี แอล เอ็น ก็ปล่อยตัวพ่อดิอาซกลับบ้านแล้วนะครับนี่ก็เป็นระหว่างการตรวจร่างกายนะครับส่วนนี้นะครับก็เป็นทีมเจรจานะครับที่เข้าไปเจรจานะครับรับตัวพ่อดิอาซกลับบ้านนะครับจะมีสังเกตได้ว่ามีบาทหลวงเข้าไปมีส่วนร่วมในการเจรจาครั้งนี้ด้วยนะครับพ่อดิอาซก็กลับสู่บ้านแล้วนะครับส่วนนี้นะครับก็เป็น ตอนนะครับนาทีที่พ่อดิอาซนะครับลงมาจากเฮลิคอปเตอร์นะครับหลังได้รับการช่วยเหลือนะครับตอนนี้พ่อดิอาซก็จะเดินทางกลับบ้านพักแล้วนะครับส่วนนี้นะครับก็เป็นนาทีที่พ่อดิอาซนะครับก็ออกมาทักทายนะครับหลังได้รับความช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรื่องนี้นะครับได้รับการยืนยันจากวิกกี้ดาวิล่านะครับหัวหน้าทีมข่าวของเซเมนเซเมนานะครับของสื่อใหญ่ของโคลัมเบียยืนยันด้วยตัวเองเลยทีเดียวนะครับว่าพ่อดิอาซได้รับความช่วยเหลือแล้วนะครับได้รับการช่วยเหลือแล้วเรียบร้อยนะฮะส่วนนี้นะครับก็เป็นนาทีที่พ่อดิอาซนะครับกลับไปสู่ครอบครัวของเขานะครับได้พบหน้านะครับครอบครัวของดิอาซนะครับก็ยืนรอรับพ่อดิอาซอยู่นะฮะก็นั่งรถมานะครับโอ้ก็ใส่เสื้อขาวนะครับชู ถือป้ายคอยเชียร์นะครับรอรับพ่อดิอาซอยู่นะครับพ่อดิอาซก็ลงมาจากรถตู้นะครับก็มีการโผล่เข้ากอดกับบรรดาญาติญาตินะครับโอ้โหร้องไห้เลยนะครับ ก็นะครับถือเป็นข่าวดีของทีมลิเวอร์พูลประจำวันนี้นะครับดิอาซนะครับก็ได้จะได้มีสมาธิกลับมาทุ่มเทเพื่อทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับก็ดีใจจริงๆครับที่พ่อดิอาซกลับมาสู่ครอบครัวได้อย่างปลอดภัยนะครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับ มาปิดท้ายเรื่องราวชวนดราม่าที่เกิดขึ้นจากเกมเมื่อคืนกันนะครับ เดลจอห์นสันนะครับ หัวหน้าทีมข่าวสื่อดังอย่าง อี เอส พี เอ็น นะครับ ซึ่งมีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า เจ็ดหมื่น คนนะครับ ได้ออกมาชี้แจงให้เห็นว่าทีมลิเวอร์พูลถูกโกงอีกแล้วในฤดูกาลนี้นะครับ เพราะเกมเมื่อคืนนะครับ ตามกฎของยูฟ่านะครับ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ได้ระบุไว้ว่าหากลูกบอลนะครับ กระดอนจากส่วนหนึ่งของร่างกายไปโดนที่แขนของนักเตะ จังหวะที่เกิดขึ้นจะไม่นับเป็นการทำแฮนด์บอลนะครับ ซึ่งเกมเมื่อคืนนะครับ ลูกบอลได้กระดอนนะครับ จากอกของแม็กอลิสเตอร์ไปโดนที่แขนนะครับ นี่นะครับกฎนะครับระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับ ด้วยท่อนนี้นะครับ ผมขออ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับ In their guideline for the next season นะครับ the board recommend that UEFA should clarify that no handball offense should be called on a player if the ball is previously deflected from his own body and in particular when the ball does not go towards the goal นะฮะนี่นะครับ No handball นะครับ offense should be called on a player if the ball is previously deflected from his own body นะฮะนี่นะครับมีระบุไว้อย่างชัดเจนนะฮะเดฟจอห์นสันนะครับจึงคิดว่าเมื่อคืนนะครับ วี เอ อาร์ ของยูฟ่าทำงานได้ผิดพลาดมากนะครับ จากจังหวะนี้ลิเวอร์พูลนะครับควรได้ประตูตีเสมอจากจาเรลคอนซ่านะครับผมส่วนภาพที่เพื่อนเห็นอยู่นี้นะครับเป็นนะครับภาพที่แฟนบอลลิเวอร์พูลในต่างประเทศนะครับนำมาเปรียบเทียบนะครับ โดยภาพทางฝั่งขวานะครับภาพสีเหลืองนะครับ เป็นภาพที่ ไอ เอฟ เอ บี คณะกรรมการสมาคมฟุตบอลระหว่างประเทศได้ทำขึ้นมานะครับ เป็นภาพกราฟิกแบบการ์ตูนนะครับ เพื่ออธิบายว่าจังหวะบอลลักษณะแบบไหนเป็นแฮนด์บอลนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับมีพื้นที่สีเขียวและพื้นที่สีแดงครับ พื้นที่สีเขียวจะเป็นพื้นที่ไม่แฮนด์บอลนะครับ ส่วนพื้นที่สีแดงนะครับก็จะเป็นพื้นที่แฮนด์บอลนะครับ นี่ก็เป็นอีกท่อนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เมื่อคืนนะครับบอลนะครับได้กระดอนจากหน้าอกนะครับ ไปโดนบริเวณพื้นที่สีเขียวนะครับ ยังไงยังไงนะครับ จังหวะนี้แม็กอลิสเตอร์ก็ไม่แฮนด์บอลนะครับ แต่เมื่อคืนนะครับผู้ตัดสินในสนามและผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ นะครับ กลับมองว่าจังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะแฮนด์บอลนะครับ จนทำให้ลิเวอร์พูลไม่ได้ประตูตีเสมอนะครับ นี่ก็ยืนยันชัดเจนนะครับด้วยกฎของ ไอ เอฟ เอ บี นะครับ และกฎของยูฟ่านะครับ ยังไงลิยังไงนะครับลิเวอร์พูลต้องได้หนึ่งคะแนนกลับมาอย่างน้อยจากเกมเมื่อคืนนะครับ แม้ว่าต้องยอมรับว่าเมื่อคืนนะครับนักเตะลิเวอร์พูลเล่นได้ไม่ดีจริงๆนะครับ ก็ติดตามเอาใจช่วยทีมลิเวอร์พูลกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็ลุ้นต่อกันยาวๆถึงนัดสุดท้ายนะครับสำหรับยูโรปาลีกนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ หากถูกใจคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดแจ้งเตือนรวมถึงการ donate ผ่านทาง Super Thanks เข้ามาก็เป็นการช่วยเหลือนะครับให้channel เล็กๆช่องนี้ได้อยู่รอดต่อไปนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สู้กันต่อไปนะครับ ฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลนักครับ